สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC พ่อเบิ้ลบัวแก้ว วันนี้ผมกับ กำนันเหนื่อย ฉายากำนันเหนื่อยอะไรวะ
ไรวะ
ปูตักตีก่อน
ไรวะ
มีเรื่องเล่าทุกคน จากงานกินเจตกมางานกินเจใช่ไหมที่เราไปวันนั้นตกไหม เรื่องมันมีอยู่ว่า หลังจากผมเสร็จงาน ผมกับกำนันเหนื่อยตกไหม ไป งานกินเจประจำปี วันนั้นก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆนะทุกคน ยังไม่ถึงทุ่มแหละนะครับก็ ประมาณ เกือบจะค่ำ นะครับเกือบจะค่ำ ผมกับกำนันเหนื่อย กะว่าขับรถไป จะไปถ่ายคลิปนะครับแต่ด้วยความบังเอิญ ผมเนี่ยใส่เสื้อขาวนะครับคอปกดำไอ้กำนันเหนื่อยเนี่ยมันใส่เสื้อขาว ขาวหมดเลย วันนั้นก็อากาศเย็นนะครับฝนเริ่มตก นะครับปรากฏว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะทุกคน ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า พอไปได้สักชั่วโมงนึงเนี่ยพอเขาเริ่มประทับทรงเนี่ย ฝนมันตกนะวันนั้นนะฝนตกนะ ฝนมันตกเอาสวัสดีกันอีกครั้ง หลังจากที่ฝนมันตกก็เลยไม่มีคลิปกินเจมาให้เพื่อนๆได้รับชมปีนี้ แต่ เรื่องมันมีอยู่ว่า จังหวะที่เราไปนะครับคนก็เริ่มมาเนาะ แล้วเราไปจับจองที่นึกภาพออกใช่ไหมครับเราไปจับจองที่ สำหรับถ่ายคลิปก็คือไปยืนอยู่ที่ใกล้ โต๊ะที่เขาเข้าทรงแล้วก็ตบโต๊ะให้เยอะที่สุด ผมกับกำนันเหนื่อยเนี่ยไปยืนทุกคนก็ไปยืนในท่านี้เลยกอดอกไง นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนเราไปยืนกันท่านี้เลย กอดอกนี่เหมือนวันนั้นนะเมื่อวันนั้นนะนี่ไปยืนกอดอกอยู่สองคน การกอดอกเนี่ย มันมีเหตุผลทุกคนไม่ใช่ว่าจะไป อะไรกับพระกับเจ้าคือมันเย็นนะครับแล้วผมใส่กางเกงขาสั้นไปด้วย กอดอก ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยเทพเจ้าเขากำลังประทับทรงทุกคน เราก็ยืนดูนะแต่ว่าจังหวะนั้นถ่ายคลิปมาไม่ได้เพราะว่าฝนมันปล่อยๆนะครับกลัวโทรศัพท์มันเสียกะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายด้านใน เราก็ยืนกอดอกกันแบบนี้ นี่ เนื่องด้วยฝนตกแล้วลมมันแรงอากาศมันเย็นทุกคน ผมก็เริ่มจะ สั่นแบบนี้ทุกคนในขณะที่สั่นอยู่แบบนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ย เขาก็ เข้าประทับทรงนะครับ ว้าวว้า มันทำแบบนี้ไหม ฮะ ทำว้าวว้าวอะไรกันก็เยอะแยะตาแปะ แล้วมันก็จะมีคนที่เขาเชิญพระ เอาอะไรนะเอาไอ้ กระดาษเงินกระดาษทองห่อกับธูปทำแบบเนี้ยชุบชับชุบชับแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหม เราก็ยืนกอดอกอยู่กับเนย กับกำนันเนยยืนกอดอกอยู่แบบเนี้ยจนผ่านไปสักพักหนึ่งทุกคนเขาลงเกือบจะหมดแล้ว มันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่เขาถือกระดาษเนี่ย เขามายืนจ้องมองเราอยู่นะครับผมสัมผัสได้เลยตอนนั้น แต่ผมนี่มันเริ่ม แบบสั่นมา เป็นจังหวะจังหวะนะทุกคนแบบ อยู่แบบเนี้ยกำนันเนยก็นี่ทำอะไรนี่แบบนี้ นี่กำนันเนยก็อยู่แบบนี้ เอาสวัสดีกันก่อน หลังจากที่อยู่แบบนี้ปุ๊บไอ้น้องคนนั้นน่ะทุกคน มันเดินไปที่ประลัมพิธีทุกคนมันไปหยิบไอ้อะไรวะไอ้ กระดาษเงินกระดาษทองแล้วเผาไฟ แล้วมันมายืนอยู่ด้านหน้าผม น้องก็มายืนอยู่ด้านหน้าผม แล้วก็ฟาดแส้ แล้วก็เริ่มท่อง ไอ้ผมกับกำนันเนยนี่ยืนงงเลยทุกคนนี่ยืนงงอยู่แบบเนี้ย ผมก็นึกว่าไม่มีอะไรนะเขาอาจจะไหว้ฟ้าดินหรืออะไรก็แล้วแต่ พอสักพักหนึ่งไอ้กำนันเนยเลยครับสร้างเรื่องมันทำแบบเนี้ย มันบิดทุกคนพอมันบิดแล้วมันมาเราทำอะไรนี่วันนั้นเดี๋ยวมันบิดนะบิดมันนี่บิดมันเบื้อ บิดนั่นเลย นั่นเลยนั่นเลยบิดตาเหลือกวันนั้นไง ไอ้น้องคนนั้นเข้าใจว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนทรงพระทุกคนเรื่องของเรื่อง ไอ้เราก็ไม่สนใจอะนะยืนกอดอกนี่ยืนกอดอกกายกำนันเหนื่อยกำเหนื่อยมันก็ไม่รู้มันบ้าจี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเที่ยวทำอยู่แบบเนี้ยเอาทำอีกทีนี่เนี่ยเที่ยวทำอยู่แบบเนี้ย เนี่ยเที่ยวมันเที่ยวบิดขี้เกียจนะทุกคน เข้าใจไหม พอผ่านไปสักแป๊บทุกคนไอ้ตรงกระดาษหมดเขาก็ทิ้ง พอทิ้งแล้วเขาก็ฟาดแส้อีก เขาก็ยืนมองเรานะเราก็ไม่สนใจนะครับเราไปดูจังหวะนั้นผมจำได้ว่า เจ้าแม่ใส่ชุดสีขาวกำลังประทับทรงอยู่พอดี นะครับแล้วก็ร้องกันวาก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 อะไรกันเยอะแยะไปหมด ไอ้น้องนั้นมันคงแปลกใจว่าเฮ้ยคาถามันไม่ได้ผลหรือเปล่า อีกรอบหนึ่งทุกคนเรื่องของเรื่องคือไอ้น้องมันมาทำกับเราอีกรอบหนึ่งทุกคน นะครับ ไอ้น้องมันมาทำกับเราอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราก็กับกำนันเนยเราหันมองหน้ากันเลยทุกคน หันมองหน้ากัน นะครับ ก็เริ่มหันมองหน้ากัน ไอ้กำนันเนย ทำบ้าเลยทุกคนมันทำตาเหลือกแบบเนี้ย เอาทำได้ตาเหลือก เนี่ยมันทำตาเหลือกแบบเนี้ยไอ้น้องนั้นก็เอาใหญ่เลยทุกคน ไล่คาถาใหญ่เลย แต่รอบนี้มันคือรอบสุดท้ายที่มันมาไล่คาถาแล้วมันข้องใจทุกคน มันมาถามผมเป็นภาษาใต้ ว่า ใส่ตันไม่ส่งอ่ะ เขามาถามเราว่า ทำไมเราไม่ส่ง งงสิครับทีนี้ ไม่งงได้ไง แล้วก็ถามอีกว่าเราปลาเต้นชอดไม่ใช่ ไอ้เหนื่อยหาวไว้ทุกคนหาวหาวอะไรดิ นี่มันหาวแบบเนี้ย แล้วทีนี้มันก็สงสัยมาถามว่าเราเต้นเป็นอะไรมันถามแบบเนี้ย ผมบอกน้องผีไม่ได้ส่ง ผีเย็นมันทานนี่เข้าใจคำว่าทานไหมทุกคนทานหมายถึงว่า มันเย็นนั้นทุกคนมันเย็นแล้วโดนลมอ่ะมันทานมันก็เลยสั่น นะครับ ไอ้น้องนั้นก็ พูดมาคำหนึ่งก่อนจะเดินไปนะ ว่าผมก็โบอยู่ตั้งนาน ผมก็เชิญปลาให้เตือนอยู่ตั้งนานผมนึกว่าเตือนส่งกันว่า ผมก็เลยพูดกลับไป ไม่น้องพี่ มันเย็นอากาศมันเย็น มันเลยทาน ไอ้กำนันเหนื่อยพูดว่าไงรู้ไหมทุกคน อะไรวะ เอาพูดอะไรนี่
ไรวะ
มันพูดคำนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาไป เทศกาลกินเจหรืองานทรงเจ้า ไม่ควรจะกอดอกนะถ้าอากาศเย็น เพราะว่าเวลามันสั่นมันสะท้านขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเชิญพระนะเขานึกว่าเราทรงนะทุกคน แต่จริงๆแล้วเราเย็นนะครับเพราะฉะนั้นข้อควรระวังนะเวลาไป งานกินเจ นะครับอันดับแรกเลยถึงสั่นก็สั่นไปแต่อย่ายืนกอดอก ถ้ายืนกอดอกเนี่ยเราจะมีโอกาสเป็นม้าทรงสูงมาก คลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อล้อเล่นหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่อยากจะมาเล่าให้ฟัง ว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาไปงานทรงเจ้าหรืองานกินเจ ห้ามเย็นนะครับเพราะว่าเย็นเมื่อไรปุ๊บเขาอาจจะเหมารวมไปเลยว่าเราอะเป็นคนทรงพระนะทุกคนอย่าลืมนะ ฝากติดตามด้วยครับอะไรวะ
ไรวะ
สวัสดีครับ